ครับผมนาย Thanakorn Phiromphen 59/3 วันนี้เราจะมานำเสนอ การว่ายน้ำท่ากบกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจรัญจันเอม 59/3
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวประธาพรวิพาน59/3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวหทัยชนกคำตา 59/3
สวัสดีค่ะ สุภาวดีดำสมค่ะ 59/3 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุขสันต์วิเพียรครับ ห้อง 59/3 ครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวเบญจวรรณสุภากร 59/3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนรัตน์ทวัชชัย 59/3
สวัสดีครับ ผมนายชนายุทธใจวิจิตร 59/3
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทรงพลจิตตินวาครับหมู่เรียน 59/3 ครับ สวัสดีครับ ผมนายวรรณชัยแสงงาม ห้อง 59/3
สวัสดีครับ ผมนายวงศกรแพทย์มด 59/3
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็อยู่กันที่สระว่ายน้ำมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ
วันนี้นะคะพวกเราสองคนและกลุ่มของพวกเราสองคนนะคะ ก็จะมาสอนวิธีการว่ายน้ำท่ากบกันนะคะ ก่อนที่พวกเราจะไปว่ายน้ำท่ากบกัน เราก็จะมาวอร์มร่างกายหรือยืดกล้ามเนื้อกันก่อนนะคะ
ค่ะนี่ก็คือสมาชิกในกลุ่มของเรานะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วอร์ม รอจะลงสระว่ายน้ำค่ะ ก็มาดูเลยนะคะว่าท่าวอร์มของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างใช้ส่วนไหนบ้างในการที่จะว่ายน้ำวันนี้ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราทำเสียงด้วย
เราใช้แขนเยอะเรายืดแขนเยอะ
ค่ะใช้แขนเยอะนะคะ วันนี้เราต้องยืดแขนให้เยอะๆหน่อยค่ะ ใช้ส่วนไหนเยอะเป็นพิเศษต้องยืดส่วนนั้นเยอะๆนะคะ เดี๋ยวกลับไปเพลีย ใช้แขนอย่างเดียวไม่พอนะคะ แล้วก็ใช้ท่อนขาด้วยค่ะ ขาเราใช้เยอะเราก็ต้องยืดขาด้วยค่ะ ใช่ค่ะทางไหนคะทางไหนต้องไปให้พร้อมทางคนอื่นค่ะ
แล้วทำไมไม่เอาตังค์ ร้อยได้
ให้พร้อมกันค่ะ นี่ไม้ทองคำ ของเราเนี่ยเตรียมความพร้อมในการที่จะลงสระว่ายน้ำในวันนี้นะคะ ซ้อม อันนี้เสร็จก่อน คนรับผิดชอบ
อย่าไปยืดเยอะนะอย่าไปยืดเยอะเดี๋ยวเส้นคลายหมด
อะไร
เอาแขนแขนครับแขนควงแขนเยอะควงแขนเยอะ
ค่ะเราก็ต้องวอร์มแขนกันด้วยนะคะเพราะว่า
คอไม่ต้องครับคอไม่ต้องเราไม่ใช้คอ เอา เอาคอหน่อยคอหน่อยเดี๋ยวเราต้องใช้คอจริงอ่ะ ซ้าย ขวา เชิดครับเชิด
โอเคค่ะ หลังจากเรา warm up กันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงน้ำเสร็จเราก็จะดำน้ำเป่าลมก่อนนะคะ ให้ระบบหายใจเราเนี่ยทำการชินกับการที่เราจะลงน้ำนะคะ
สามครั้งสามครั้ง พี่บอส
อากาศดีดี
เสร็จการดำน้ำเป่าลมแล้วนะคะต่อไปมีวิธีอะไรต้องติดตามชมค่ะ
ท่ากบกันนะครับ เราจะมีขั้นตอนแรกเราจะทำการสอนการใช้ขาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ วิธีใช้ขาในการว่ายน้ำท่ากบกันนะครับ แรกนะครับขั้นตอนแรกนี่ขานะครับ จะต้องเหยียดตรงครับ ขาต้องเหยียดตรงครับ และขั้นตอนที่สองนะครับ แบะขาออก แบะขาออกนะครับ และขั้นตอนที่สาม หุบขาเข้ามาครับ และขั้นตอนที่สี่คือวาดขาออกไปครับ ทำอย่างนี้ก่อนอยู่เรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ นะครับ และนี่คือการสาธิตในการใช้ขาก่อนนะครับ ในท่ากบนะครับ เดี๋ยวมีท่าอะไรต่อไปก็รอติดตามชมครับ นะครับในท่าต่อไปนะครับ เราจะทำการจับคู่กันนะครับ แล้วก็ทำท่ากบคว่ำนะครับ มาดูกันได้เลยครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกครับ ให้เพื่อนอีกคนครับ จับเป็นท่ากบคว่ำในท่าตรง และท่าต่อไปคือแบะขาออกในขั้นตอนที่สองที่เราได้ทำมันไป และขั้นตอนที่สามคือหุบขาเข้ามานะครับ แล้วก็วาดขาออกไปขั้นตอนที่สี่ ทำแบบนี้เรื่อยๆก่อนนะครับ ทำแบบนี้ครับ ทีนี้ถ้าเราทำ ในขั้นตอนนี้ได้ดีและโอเคแล้วนะครับ เราก็จะทำการในการหายใจครับของกบนะครับ ทำขาไปด้วยนะครับ แล้วก็จะหายใจด้วย การหายใจเนี่ยนะครับ จะใช้ในการก้มหน้าและเก็บคางนะครับ ก็จะมีในลักษณะแบบนี้ครับ ก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการว่ายท่ากบ รวมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูท่ากบคว่ำนะครับ ในท่ารวมนะครับ ไปพร้อมกันนะครับ เริ่มได้เลยครับ ในลักษณะที่ขึ้นมาหายใจนะครับ เราจะพยายามเก็บคางนะครับ เวลาวาดมือออกไปนะครับ มือนะครับ จะวาดมือออกไป แหวกให้มันเป็นรูป วงกลมเล็กๆนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะครับ เพื่อให้ว่ายน้ำแหวกน้ำได้ ไวขึ้นนะครับ กลับนะครับขากลับ แล้วก็ทำการถึงขอบสระทุกครั้งนะครับ แล้วก็ทำการดำน้ำเป่าลมด้วยนะครับ การว่ายน้ำทุกๆครั้งนะครับ ก็จะต้องมีการดำน้ำเป่าลมด้วยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะว่า ก่อนว่ายหรือหลังว่ายนะครับ
แจมไม่มอง
ค่ะ เราก็ว่ายน้ำท่ากบกันจบมานะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาฟังคำแนะนำดีๆจากพี่ที่คุมสระว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ ค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาฟังคำแนะนำดีๆของพี่เอกกันนะคะ
ว่าไงครับ
พี่ช่วยบอกคำแนะนำดีๆในการว่ายน้ำหน่อยค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้างค่ะท่ากบอะค่ะท่ากบ
ท่ากบเหรอครับ
ค่ะ
ท่ากบส่วนใหญ่ก็ ที่ผิดบ่อยๆก็จะเป็นการถีบขา บางคนไม่ยอมถีบขาบางคนสะบัดขาแค่นั้นเอง
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เวลาวาดแขนเนี่ยไม่ต้องวาดให้มันกว้างขนาดนั้น ก็คือเหมือนวาดวงกลมแค่ข้างหน้าก็โอเคแล้วครับ
แล้วมันช่วยอะไรเกี่ยวกับตัวเราบ้างคะเกี่ยวกับพวกร่างกายอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็เหมือนเป็นการ stretching ไปในตัวนะครับ แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บของนักกีฬาได้ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะเหลือท่ากบนะคะ การสอนท่ากบเพียงเท่านี้นะคะ
เย้